คือข้างล่างครูแป้งข้างล่างมันเริ่มอุ่นนะข้างบนมันก็ยังเย็นอยู่
ถ้างั้นรีบ รีบกลับ แต่มันยังไม่ได้อุ่นอะไรเยอะใช่ไหมคะลองขึงดูค่ะเดี๋ยวถ้ามันได้แล้วก็หยุดเลย จริงๆแล้วพอละค่ะพอละเพราะว่ามันเริ่มมีแววเริ่มจะอุ่นข้างล่างใช่ไหม พอเริ่มหยุดถ้ามีอาการแบบนี้คือหยุดเพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันได้แล้วตั้งแต่ที่ครูบอกตอนแรกแหละเอาออกมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกัน
ใช่
รวบตึงค่ะรวบตึง เราจะเห็นว่าเนื้อแป้งมันเรียบ จะไม่มีฉีก แล้วก็ไม่มีอะไรติดมือนะคะ ไม่มีฉีกเนาะบนหน้าผิวแป้งไม่มีฉีกใช่ไหมคะ
ไม่ฉีกครับ
โอเคสวยมาก ถ้างั้นเดี๋ยวมาแบ่งแป้งเลยค่ะ ลองชั่งแป้งก่อนค่ะได้เท่าไหร่ เพราะว่าอันใหญ่ที่ลบอันนั้นมันใส่ได้4ก้อน แป้งได้เท่าไหร่คะ
1,550
โอเค ตัดไปก้อนละ130ก็พอค่ะส่วนอันลบยาวโอ้ไม่ใช่สิเราจะใส่ไส้กรอกด้วยเนาะ อ่ะถ้างั้นตัดไปแค่ก้อนละ130พอเพราะว่าสูตรเนี้ย มันค่อนข้างที่จะฟูสูงเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่แป้งเยอะมันจะล้นลบเกินไปมันจะทำให้แป้งมันจะ อะไรเรียกว่าอะไรมันจะย้วยออกข้างมันจะเหมือนกับเป็นเห็ดอะ
ครับ
คือสูตรนี้มันฟูเยอะมากเลยแหละคือใส่แป้งไม่ต้องเยอะไม่ต้องใส่แป้งโดเยอะแต่สูงเท่ากับแป้งที่เขาใส่ประมาณ106 107หรือว่า108อะไรบางทีสูงเท่ากับที่ใส่โด200ต่อก้อนเลยนะ คือสูตรเนี้ย ถ้าทำแล้วได้เนื้อเยอะ <laughs> ได้ขนมปังเยอะ
คุณจอยอันนี้ลบอันนี้ใส่ได้แค่สี่ก้อนเลยฮะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวลองวางไปก่อนเพราะว่าปกติมันจะใส่ได้3ก้อนแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยน่าจะได้แค่4อะค่ะ ถ้าเราเบียดกันนะคะถ้าเราเบียดกันเนี่ย เวลาที่แป้งโตเนี่ยมัน จะแน่นไปแล้วเนื้อมันแน่น4ก้อนพอดีค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยว เอาผ้าคลุมไว้ก่อนอันที่ยังไม่ตัดรีบคลุมไว้ก่อนเพราะว่าเราจะทำเป็นทรงอื่นเนาะเราทำโชกุปังให้เสร็จก่อน
ไม่มีภาพ
ใช้พลาสติกอันนั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร เนื้อแป้งดีดีเนียนเนียน ขึ้นรูปง่ายมาก คลึงคลึงคลึงให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามารีดแป้งกัน ครูจะสอนแบบที่ง่ายๆแล้วไว
ครับ
ทีนี้เอาไม้มาค่ะเอาไม้มารีด
อืม
นวดแป้งได้ไวเหมือนแบบเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอไวมากจะ ไวแบบว่าเออ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะเรียบร้อยแล้วปึ๊บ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 
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไวมากประมาณ10กว่านาทีไม่เกิน20นาทีอะไวสุดๆทีนี้เอา หาผ้ามาคลุมแป้งที่เหลือไว้ค่ะเราจะทำทีละก้อน
โอเค
เราพยายามอย่าให้ผิวหน้าแป้งมันแห้ง เรียบร้อย เวลารีดแป้งนะคะรีดให้มันเป็นทรงเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ขยับออกไปไกลๆเลยค่ะ ขยับไปนู่นเลย เธอขวางทางฉัน <laughs> เกะกะออกไป <laughs> รีดเลยค่ะ รีดให้มันเป็นทรง
เอารีดด้านหน้าด้านหลังครับ
เอารีดด้านที่เรียบๆข้างบนน่ะเอาขึ้น เอาด้านที่ขี้เหร่ลงข้างล่าง โอเค แล้วก็รีดเลยค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ พยายามให้สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็อย่ากดแรง เห็นไหมคะว่าแป้งที่พอแล้วค่ะอย่าเอาบางประมาณนั้นพอ แต่ให้มันเป็นมุมขึ้นมาค่ะ ถูกต้อง เห็นไหมคะว่าแป้งที่นวดได้ที่เนี่ยมันไม่มีหด ไม่มีเด้งกลับ ถ้าคุณนวดแป้งแล้วรู้สึกอาการแป้งมันเด้ง มันหด รีดยังไงมันก็เด้งกลับ นั่นแสดงว่าแป้งมัน ยังนวดไม่ได้ที่ แล้วก็ ขาดความชื้นอยู่ มันไม่เกี่ยวกับว่าต้องรอพักแป้งถึงจะไม่หดไม่เด้ง ไม่จำเป็น คือถ้าเรานวดได้ที่ดียังไงมันก็ ไม่หด พอแล้วค่ะ ทีนี้กลับด้านเลยค่ะ กลับด้านปุ๊บ แล้วก็จัดทรงให้ดี ให้ประมาณเป็นเหลี่ยมๆ แล้วก็ซ้ายกับขวาพับมาเจอกันตรงกลาง แล้วก็จัดทรงให้มันชนกันหัวท้าย แล้วก็ม้วนเลยค่ะ เวลาม้วน พยายามม้วนให้มันเป็นเส้นขนาน มันไม่ให้มันเกยกัน หรือว่าอย่าให้มันเล็กไปกว่ากัน ม้วนเข้าไปเลยค่ะ ม้วนไปเลย สังเกตนะว่าถ้าเราม้วนแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีก้นหอยเยอะ มันจะไม่ค่อยมีก้นหอยแบบปลิ้นออกมาทางซ้ายหรือว่าขวา มัน จะอยู่ของเขาแบบขนานกันพอดี ทีนี้ด้านล่างอย่าลืมเก็บตะเข็บด้านล่างให้แน่น บีบให้แน่นๆเลยค่ะ โอเค แล้วก็ ตบซ้ายตบขวาจะทรงให้สวยแล้วก็วางเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย คืออย่างเงี้ยทำง่ายมาก อย่ากดแป้งแรงนะคะ เดี๋ยวแป้งมันฉีก พอแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอากว้างมาไม่จำเป็นต้องเอายาวมาก เอาให้มันแบบว่ากว้างๆ คือเอาขนาดความกว้างของตัวที่เราจะม้วนเนี่ย ให้มันเสมอกับความกว้างของก้นโลบอะค่ะ
โอเคแล้วอย่างนี้กว้างเล็กไปไหมครับ
เล็กเป็นนิดนึง
เล็กไปนิดนึง
คือกะเอาว่าลบเราแค่ไหนแล้วก็เอาให้มันกว้างเท่านั้น เวลาที่แป้งโตเนี่ย สังเกตว่าถ้าอันที่มันวางได้พอดีเนี่ย มันจะฟูขึ้นทรงสวยกว่า มันไม่ค่อยตะแคงเอียงซ้ายเอียงขวาไง สังเกตไหมว่าบางคนทำไมเขาทำสวยจังเลยอ่ะ ก็เพราะว่าเขารีดแป้งได้สวย ได้พอดีกับโลฟ ทำไมบางคนมันขึ้นแบบแอนทางซ้ายแอนทางขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่านี่แหละ
นะฮะ
คือเหตุ
ลองใหม่
กลับด้านยังอะคะ
โอ้ยัง
<laughs> เพราะว่าแถบเนี้ยมันเรียบไง มีตู้พลูด้วยคือแป๊บเดียวจริงๆ เครื่องก็ใหญ่ เครื่องนวดก็ใหญ่ ตู้พลูก็มี คือแป๊บเดียวก็จะได้กินขนมปังแล้ว เดี๋ยวพอคนที่บ้านตื่นขึ้นมาปุ๊บ เอ้า มีขนมปังร้อนๆแล้ว อย่างงี้ คล่องแคล่วมาก เพราะมีประสบการณ์มาแล้ว <laughs> อันที่สองสวยขึ้น อันที่สี่จะสวย <laughs> อันสุดท้ายจะสวยกว่าเขา แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียสมาก เดี๋ยวมันขยายโตเอง สมมุติว่าอยากให้แบบฟูฟูสูงสูงเยอะๆ เป็นอะไรที่แบบชอบทรงสูงๆอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ
ครับ
แต่อันนี้คือจะเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไป ถ้าสมมุติว่าใช้พิมพ์ 450 กรัมอะ ที่เขาเขียนมา 450 กรัมนะ ตัดประมาณนี้คือพอสำหรับสูตรโชคุปังนะ แต่ถ้าจะเอา สูตรของ ขนมปังหวาน เอามาทำ
ครับ
ไม่ได้ หมายถึงว่าตัดแป้งเท่ากันไม่ได้ แต่เอามาทำเป็นทรงเนี้ยได้ แต่ต้องเพิ่มแป้งเข้าไป ตัดแป้งเข้าไป แป้งโดอะเพิ่มเข้าไปอาจจะประมาณ180อะไรเงี้ยค่ะ
ลดจาก130เป็น 180
ใช่คือมันไม่ได้เนื้อเห็นไหม <laughs> คือแทนที่เราจะได้ปริมาณขนมปังเพิ่มอีกก็กลายเป็นว่ามันก็ต้องลดลงมาใช่ไหมคะ แต่ตัวโชกุปังสูตรเนี้ย มันฟูเยอะมากๆอะไม่จำเป็นที่จะต้องตัดเนื้อโดเยอะ
อ่าครับ
แล้วก็สูตรของโชกุปังอันนี้มันนุ่มแต่มันเหนียวนุ่มฟูแต่ทรงเขาอะแข็งแรงเขารับน้ำหนักได้ ถ้าใส่ไส้ก็คือรับน้ำหนักได้ดีกว่าขนมปังแพรหวาน แล้วก็เวลาที่เอาไปหั่นเป็นแผ่นแซนด์วิช อันนี้จะดีกว่า เนื้อเขาจะหั่นแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไป แข็งแรงกว่า เพราะว่าโครงสร้างเขาจะเป็นสำหรับเอาไปทำขนมปังแผ่นได้ อันนี้สวย อันนี้สวยสวย อันที่สี่ต้องสวยกว่าแน่นอน ไส้กรอกเอาออกมาวางแล้วใช่ไหมคะ
ครับมาวาง
ไม่ใช่แช่แข็งเนาะ
ไม่ใช่
โอเค <laughs> ถ้าแช่แข็งนี่คงไม่ต้องใช้แล้วแหละ <laughs> เพราะว่า
ไส้กรอกผมมีอยู่ไม่เยอะครูไส้กรอกมีอยู่แค่5 อันแต่เดี๋ยวผมมีลูกเกด
ไม่เป็นไรค่ะ ลูกเกดนี่
ผมมีลูกเกด
นิ่มนิ่มแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วต้มแล้วเราตั้งใจ
โอเคถ้างั้นไม่ห่วงละ ถ้างั้นไม่ห่วงละเดี๋ยวใช้ได้เลย
โอเค นะ เราเตรียมพร้อม
ก็เรียกตื่นตั้งแต่ตี 4อ่ะ ก็คิดดู <laughs> ครูตกใจฮะเดี๋ยวนะ2 ชั่วโมงก่อนเวลาเรียนนี่นา ไม่เป็นไร มาแล้วก็เรียนเลยแล้วกัน ก็จะได้เสร็จเร็ว มีเวลาให้งีบหลังอบเสร็จ <laughs> เพราะว่าจะให้ไปนอนต่อตอนที่พักแป้งก็กลัวว่าตู้พรูฟมัน จะทำให้ขนมปังขึ้นเร็ว เดี๋ยวจะ overproof ซะห้ามนอน นั่งดูหนังไป
นะ
<laughs> แล้วก็เอาพลาสติกคลุมค่ะ เพราะว่าเราจะทำเป็นโชกุปังที่เป็นอย่างเปิดฝาไม่ได้ปิดฝา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งแป้งก้อนละ50 กรัมต่อค่ะ ค่อยเอาเข้าไปพลูฟพร้อมกับก้อนอื่นๆเนาะ
ครับ